สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาย้อนวัยไปในสมัยวัยเด็กสำหรับที่หลาย ๆ คนที่เคยผ่านมา และจะมีอีกหลายคนที่ไม่มีโอกาสได้สัมผัสถึงบรรยากาศเหล่านั้นนั่นเอง ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ส้มตำถุงส้มตำถุงละ1บาทถึง2บาทนะครับ ตอนพักเที่ยงต้องนั่งกินไปโดดหนังยางไป หรือบางวันต้องซื้อไปนั่งกินที่แปลงผักที่อาจารย์ให้ปลูกนั่นเอง ไปดูกันที่อันดับที่2ขนมจีนน้ำยาถุงละ1บาทถึง2บาท แค่พูดถึงก็นึกถึงภาพบรรยากาศเก่าๆได้เลย กัดตูดถุงดูดนั่นเอง ดูดน้ำดูดเส้นฟินอะไรเป็นบ้า อันดับที่3ต่อกันที่สายไหมหยอดเหรียญหยอดครั้งละ1บาท ส่วนตัวผมมักจะไม่เคยได้เกิน2แผ่นเลยนะครับ อันนี้ดวงไม่ค่อยจะมี ส่วนบางคนก็ได้5แผ่นถึง10แผ่น ผมเลยเรียกมันว่าสายไหมวัดดวงนั่นเอง ตื่นเต้นทุกครั้งที่หยอดเหรียญนั่นเอง <laughs> ไปต่อกันที่ขนมโอเด้ง อันนี้มันคือชอบมากๆห่อละ1บาทถึง2บาทเท่านั้นเอง เราจะเลือกถุงที่พองที่สุดเพราะคิดว่าข้างในมันจะได้เยอะ <laughs> อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คิดว่าถุงยิ่งพองมันจะยิ่งได้เยอะ แต่แล้วก็ขนมอันนี้ก็แบบได้เยอะจริงๆอ่ะ ไปต่อกันที่หมากฝรั่งนกแก้วนะครับผม ตอนเด็กเคี้ยวไม่ทันละลายในปากทุกครั้งเลย ผมเผลอกลืนบ้าง เป็นบางครั้ง <laughs> และยังติดใจสงสัยมาถึงทุกวันนี้นะครับ ไอ้ติ๊กเกอร์ที่มันให้เนี่ย มันคืออะไรแทททูติดแขนหรือเปล่า ลองเอาน้ำใส่ มันก็ไม่ลอก ผมก็ยังงงอยู่ถึงทุกวันเนี่ยอะไรวะมึงทำรูปการ์ตูนมา กูก็เอาน้ำถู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  มันก็ไม่ออก จนทำให้ผมค้างคาใจ เพื่อนๆเคยไหมครับว่า มันคืออะไรวะ คือแทททูหรือว่าอะไรรูปการ์ตูน เพราะว่าซื้อมาแกะหมากฝรั่งมาปุ๊บ มันจะเป็นลายการ์ตูนสวยๆ เราก็นึกว่าแทททูเว้ย กูน้ำถูใหญ่เลยถูถูถูไม่ออกครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยครับ ก็ไปต่อกันที่ขนมไข่จิ้งจกหรือขนมไข่ขี้เจียมนั่นเอง พอได้ยินเสียงรถมันจะประกาศตามหมู่บ้านอะวิ่งมาแล้วคุณขวดแรกคุหมาแรกคุแต่ก่อนมีหมาแลกคุด้วยครับ หมาแลกคุเอาได้ไข่ขี้เจียมเอามากินไงแล้วก็ต้องหาตรงช่วงนั้นเราต้องวิ่งหาขวดเลย หาขวดมาแลกขาย เพื่อเอาขนมเนี่ยมากิน มันจะมีหลายสีหลายรสเป็นขนมที่แบบไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน มีเฉพาะกับรถพวกหมาแลกคุกับพวกรถขายของเก่านะครับ ตอนสมัยเด็ก โอเคครับ ไปต่อกันที่ไอศครีมเสียบไม้ มันจะเป็นไอติมแบบแท่งมายาวๆเลยแล้วก็เขาก็จะตัดครึ่งตัดครึ่งเอาไม้ลูกชิ้นเสียบเสียบขาย ต้องหารวมตังค์กับเพื่อนคนละ2บาท50หรือบางคนออก3บาทกูออก2บาทไว้มึงออก3บาท มันก็มีหลากสีหลากรสแต่ส่วนตัวชอบกินรสทุเรียนมากที่สุดแหละ จะอยู่ในที่ราคา5บาทนะครับ อันนี้สมัยแต่ก่อน5บาทนี่แท่งยาวเลยนะ ไม่เหมือนสมัยนี้10บาท แล้วก็มาต่อกันที่ไอเทมชิ้นนี้ไม่มีไม่ได้เลยครับ ขาดไม่ได้ มันคือโซ่หลากสี เป็นไอเทมที่ทุกคนต้องมีจริงๆ พอมีแล้วไม่ใช่อะไร แม่งต้องเอามาใส่ห้อยคอห้อยแขน แม่งเท่เท่โคตรเท่เวลามีใครที่สะสมเยอะที่สุดจะเหมือนแบบโอ้ยกูรู้สึกชนะภาคภูมิใจมากเลย แม่งกินก็ไม่ได้ กูก็ซื้อจัง ขนมก็ไม่ซื้อแม่งเพื่อซื้อโซ่นี่แหละ เก็บไว้แบบห้อยกูแหละกูแหละกูละเท่ <laughs> มาต่อกันที่ขนมจิ้มครีมรสโกโก้ อันนี้เป็นขนมแบบ ผมจะชอบเอามาทำเป็นบุหรี่ดูดอะทำเหมือนดูดบุหรี่สมัยเด็ก เหมือนแบบคาบใส่ปากไว้ ขนมมันเนี่ยแนะนำเลย ต้องควรระวังอย่าจิ้มเยอะ จิ้มเยอะช็อกโกแลตแม่งหมดก่อน ไอ้แท่งไอ้ขนมปังให้มาเยอะ ช็อกโกแลตแม่งจิ้มแบบนี่เนี่ยจิ้มพอจิ๊ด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 ไม่นั้นหมด ถ้าเราจิ้มเยอะยังไงก็หมด ขนมปังหมดต้องแบบเพื่อนขอกินเฮ้ยมึงอย่าจิ้มเยอะนะ มึงอย่าจิ้มเยอะนะ ห่วงไว้ก่อนแหละ ไม่ได้ไม่ได้ขนมปังไงขนมปังเยอะช็อกโกแลตน้อย โอเคครับ ไปต่อกันเลยที่ขนมมิ้ว เป็นขนมเม็ดนมนะครับ ตอนซื้อมาเราก็ต้องขอหลอดเข้ามาด้วย เอามาตำเลย หินตำให้ละเอียดละเอียด แล้วก็เอาแบบดูดเป็นบุหรี่ มันเหมือนบุหรี่ซองแรกในชีวิตของเรา ดูดพ่น โอ้โหกูเท่แบบ เหมือนความรู้สึกเหมือนแบบยืนอยู่แล้วแบบมีสาวรายล้อมแบบกรี๊ดโอ้พี่ก็เท่เลยครับ พี่ก็เท่เลย จริงๆแม่งแล้วก็ดูดตำบางทีแม่งตำไม่ละเอียดแม่งดูดดูดอยู่สำลักเม็ดมันเว้ยเม็ดมันแบบบางอันมันไม่ละเอียด แม่งไอชิบหายลงคอ เออ กูก็ทำจังเลยไอ้เหี้ยมาตำแบบเท่เท่ไอจนแสบคอบอกเลยนะ ใครต้องเคยผ่านนะครับ เป็นแบบบุหรี่ซองแรกในชีวิต และก็ไปตอนที่ขวัญใจของบรรดาผู้หญิงทั้งหลายนะครับ ตัวนี้เขาจะชอบเล่นกันอย่างมาก เป็นแบบ ของแบบเสื้อสะสมเป็นพวกบางคนก็ชอบแบบเอามาเล่นแบบเขี่ยกบกัน เป็นภาพการ์ตูนแต่งตัวเอามาเขี่ยแล้วก็แบบ เก็บพับใส่สมุดหนังสือ ไอเราบางทีก็หมั่นไส้แม่งฉีกขาดแม่งเลย ด้วยความมันรักอะไรนักหนาวะ เห็นแล้วมันขัดตา
มาหัวข้อสุดท้ายแล้ว อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลย แบงกาโม่ครับ เหมือนเราเอาแบบรักจริงไปแลกรักปลอมอะความรู้สึกอะ แม่งเอาเงินจริงไปซื้อเงินปลอมเว้ยแล้วมาโชว์รวย อะไรประมาณเนี้ยแบบฉันแหละฉันแหละฉันละรวยฉันละรวยประมาณเนี้ย
เจาะเจาะ
โอเคครับก็ขอโทษด้วยนะครับถ้ามีคำใดไม่สุภาพ
เออ
ก็ขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับโอเค goodbye
เจาะอืม เจาะอืมเจาะ